อะไรครับ เนี่ยครับชีวิต ลงจากหัวหน้าทีมงานแป๊บเดียวครับลงวันเดียวมันให้ใช้มาย่างหมู นู่นคนตำแหน่งใหม่ด้วย
ไหนหัวหน้าอยู่ไหน
นู่นหัวหน้าใหม่นู่น
โหกินยับ
นี่แค่วันเดียวนะ ชีวิตเป็นหัวหน้าดีๆไม่ชอบ โอ้โห เป็นไงลงวันเดียวให้ย่างหมูเดี๋ยวดูพรุ่งนี้มันใช้ทำอะไรอีก
เขาก็เป็นต่ออีกกี่ฤดูกาลนะ
อีก2 ปี
2 ปีนะ
2 ปี
เป็นไปเรื่อยๆฮะ
เป็น2 ปีอ่ะคนละ2 ปี
แล้วก็เลือกใหม่
เลือกใหม่ ครั้งต่อไปกูจะซื้อเสียงมาให้ยับอ่ะ ชีวิต
คุณใช้หลักเกณฑ์ไหนในการโหวตครับ
ฮะ
คุณใช้หลักเกณฑ์ไหนในการเลือกตั้ง
ไขมันในเลือด
ใคร
อันนี้เขาตรวจหมอตรวจไขมันคอเลสเตอรอลสูง
เลยได้เป็นเลย
ให้เป็นเพราะเดี๋ยวไม่รู้ว่าคือที่เราให้เป็นเนี่ยคือวาระสุดท้ายไงเวลาพูดประวัติหน้าลงจะได้มีเกียรติหน่อย
อ๋อ สุดยอดสุดยอด
ผมอ่ะวางมือมา10 ปีกับการย่างหมูอ่ะ เมื่อก่อนตอนผมอายุ7 ขวบไม่อยากพูด
พูดสักหน่อย
ช่วยพ่อขายหมู
ไข่หมูย่างเหรอ
ใช่ หมูย่างเนี่ยนะต้องมีวิธีการดู
เป็นไง
ไฟเหนียวจุ่มตั้งแต่ตี 5
อ่า
หมูเนี่ยต้องหมักตั้งแต่ตี 3
อ่า แล้วไงต่อ
แป๊บนึงแต่งเรื่องแป๊บ
เดี๋ยวกูไป